นายกอบตแม่กรณ์แจงดราม่าเพจปูดเรื่องสร้างป้ายราคาแพง สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทซ้ำจ้างญาติทำ ชี้เป็นเรื่องการเมืองยินดีให้ตรวจสอบ วันที่ สิบสอง ธันวาคม หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีเพจหนึ่งเผยแพร่ภาพป้ายชื่อหมู่บ้านเมืองรวงในเขตพื้นที่ของอบตเมืองรวง ตำบลแม่กรณ์ อำเภอเมืองเชียงราย โดยระบุว่าป้ายดังกล่าวมีร้านของญาติของนายกอบตเป็นผู้ก่อสร้างในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จนกลายเป็นที่สนใจของสังคม จากการสอบถามเรื่องดังกล่าวกับนายรติพงษ์เทพสุภานายกอบตแม่กรณ์ชี้แจงว่าป้ายชื่อบ้านเมืองรวง ซึ่งเป็นหมู่บ้านต้นแบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชนป้ายอันนี้ ได้ผ่านการออกแบบผ่านการคำนวณของกองช่างของอบต และมีคณะกรรมการตรวจสอบงานเป็นการทำงานที่เปิดเผยและป้ายดังกล่าวมีสองด้านแต่ที่เพจดังกล่าวได้นำมาเสนอลงสื่อโซเชียลเป็นการถ่ายภาพแค่เพียงด้านเดียวเราทำถูกต้องตามข้อระเบียบทางกฎหมายไม่มีอะไรต้องกังวลส่วนประเด็นที่ว่ามีญาติของตนเข้ามารับงานก่อสร้างดังกล่าวขอชี้แจงว่าไม่มีเรื่องดังกล่าวญาติของตนเป็นแค่คนรับจ้างทำงานทั่วไปใครจ้างไปทำอะไรก็ไปไม่ได้มีห้างร้านตามที่เพจกล่าวอ้างแต่อย่างใด ตนคิดว่าการเผยแพร่โพสต์ดังกล่าว เป็นเรื่องการเมืองโดยเพจดังกล่าวเป็นเพจอวตารซึ่งตนก็รู้ว่าใครเป็นเจ้าของเพจเป็นการดิสเครดิตของตนเพื่อหวังผลในการเลือกตั้งนายกอบต สมัยหน้านายรติพงษ์นายกอบตแม่กรณ์ กล่าว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูป้ายตามที่เป็นข่าว ซึ่งตั้งอยู่ที่ปากทางเข้าบ้านเมืองรวงหมู่ห้าตำบลแม่กรณ์อำเภอเมืองเชียงรายซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้เป็นชุมชนคนไทยวน และชาวอาข่าอพยพมาอยู่ในชุมชนร่วมกันมีความโดดเด่นด้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ โดยได้รับคัดเลือกเป็นบ้านสวยเมืองสุขระดับเขต และระดับภาคชุมชนต้นแบบการจัดการขยะชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี และได้รับการคัดเลือกเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีระดับจังหวัดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และต่อเนื่องปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าป้ายชื่อหมู่บ้านเมืองรวงเป็นป้ายโครงเหล็กปิดทับด้วยวัสดุอลูมิเนียมคอมโพสิตขนาดกว้าง สองคูณสี่คูณหนึ่งจุดแปด เมตรสร้างโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดเชียงรายพรเจริญเริ่มสัญญาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสิบเจ็ด สิ้นสุดสัญญาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบเจ็ด มีรับประกันการชำรุด สอง ปี